บริการเช่าเครื่องมือสำหรับงานช่าง และอุตสาหกรรม ในยุคที่ทุกอย่างต้องคุ้มค่าและประหยัด การเช่าเครื่องมือช่าง กลายเป็นทางเลือกที่ช่างมืออาชีพ และเจ้าของโครงการจำนวนมากให้ความสนใจ มาดูกันว่าทำไมการเช่าถึงเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าการซื้อสำหรับหลายๆ คน 1. ประหยัดต้นทุน การซื้อเครื่องมือช่างราคาสูงเช่นเครื่องเชื่อมเครื่องตัด หรือสว่านโรตารี่อาจไม่คุ้มถ้าใช้เพียงครั้งเดียว การเช่าทำให้คุณจ่ายแค่ตามจำนวนวันที่ใช้งานเท่านั้น ช่วยลดภาระต้นทุนได้มาก 2. ไม่ต้องรับภาระค่าซ่อมบำรุง เครื่องมือบางชนิดต้องมีการดูแลหรือเปลี่ยนอะไหล่ การเช่าทำให้คุณไม่ต้องเสียเวลาหรือค่าใช้จ่ายกับการซ่อม เพราะทางร้านจะดูแลส่วนนี้ให้เรียบร้อย 3. ได้ใช้เครื่องมือที่ทันสมัยเสมอ ร้านเช่ามักมีเครื่องมือรุ่นใหม่ และอัปเดตอยู่เสมอ คุณจึงมั่นใจได้ว่าได้ใช้ของดีมีคุณภาพไม่ตกยุค 4. ประหยัดพื้นที่จัดเก็บ เครื่องมือช่างบางอย่างมีขนาดใหญ่ หรือเก็บลำบาก การเช่าช่วยให้คุณใช้งานเสร็จแล้วสามารถคืนได้เลย ไม่ต้องเปลืองพื้นที่ในบ้านหรือโรงงาน 5. เหมาะกับงานเฉพาะกิจ ถ้าคุณมีงานเฉพาะกิจ เช่นติดตั้งแอร์ซ่อมโครงหลังคาหรือรีโนเวทบ้าน เครื่องมือบางอย่างอาจไม่ได้ใช้บ่อย การเช่าจะคุ้มค่ากว่า เพราะไม่จำเป็นต้องลงทุนซื้อขาด สรุปแล้ว การเช่าเครื่องมือช่างเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาด ช่วยให้ประหยัดต้นทุนไม่ต้องกังวลเรื่องการดูแลเครื่องมือ และยังสามารถใช้งานเครื่องมือคุณภาพสูงได้ทุกครั้งที่ต้องการ